ที่เมืองเล็กๆในพื้นที่ห่างไกล มีปรากฏการณ์ประหลาดบางอย่างได้เกิดขึ้น มันทำให้คนทั้งเมือง และคนที่พยายามที่จะเข้ามาในพื้นที่ตายไปในทันที แต่ไม่นานหลังจากนั้น ทุกคนกลับฟื้นขึ้นมาอย่างเป็นปริศนา แต่นั่นกลับเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์อันน่าสยดสยอง Village of the Damned เมืองที่ถูกสาปแช่ง ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ในเมืองมิดวิช รัฐแคลิฟอร์เนีย มีวัตถุลึกลับประหลาดที่เดินทางผ่านท้องฟ้า และลงจอดใกล้ชายฝั่ง หมออลันตื่นขึ้นมาด้วยเสียงแปลกๆที่คล้ายกับเสียงกระซิบ แต่บาบาร่าภรรยาของเขาบอกว่ามันคงไม่มีอะไร ในขณะเดียวกัน แฟรงค์ไปส่งจิวภรรยาของเขาที่โรงเรียนที่เธอทำงานอยู่ เขาขับรถออกไปนอกเมือง เพื่อไปที่ไซต์งานก่อสร้าง ผู้คนในเมืองจำนวนมาก ได้มาที่โรงเรียนเพื่อร่วมงานเทศกาล แต่ในตอนนั้นเอง จู่ๆ ทุกคนก็หมดสติไปพร้อมกันอย่างเป็นปริศนา แม้แต่สัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ป่าในเมืองก็เช่นกัน ยานพาหนะหลายคันชนกันเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แฟรงค์ที่กำลังเดินทางออกจากเมืองเอง ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน เขาสลบไปจนทำให้รถของเขาชนเข้ากับเสาอย่างรุนแรง จนเกิดการระเบิด ไม่นานหลังจากนั้น ตำรวจจากเมืองอื่นก็ถูกส่งมา เพื่อสอบสวนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ตำรวจสองคนแรกหมดสติ และหยุดหายใจไปในทันที ที่ข้ามเขตแดนเข้าไปในเมือง เจ้าหน้าที่คนอื่นๆ รีบขีดเส้นสีขาว เพื่อทำเครื่องหมายเขตจำกัดของปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น กองกำลังพิเศษและนักวิทยาศาสตร์ ถูกส่งเข้ามายังพื้นที่ในทันที ซูซาน นักระบาดวิทยาที่ทำงานให้กับรัฐบาล ถูกจัดตั้งเป็นผู้รับผิดชอบในปฏิบัติการนี้ ในขณะเดียวกัน อลันที่ออกไปทำงานนอกเมือง รีบกลับมาทันทีที่ได้ยินข่าว เขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมือง ต่อมาเจ้าหน้าที่สวมหน้ากากพยายามที่จะเดินเข้าไปในเขตของปรากฏการณ์ประหลาด เขาหมดสติและหยุดหายใจไปในทันที คนอื่นๆรีบลากเขากลับมาด้วยเชือก อลันสงสัยว่านี่อาจเป็นผลมาจากการรั่วไหลของก๊าซเคมีบางชนิด แต่ซูซานกลับคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ถ้าเป็นแก๊สพิษ มันควรที่จะแพร่กระจายออกมาเรื่อยๆ ไม่ใช่อยู่ในพื้นที่จำกัดแบบนี้ บริเวณที่ได้รับผลกระทบนั้นแม่นยำเกินไป ทันใดนั้นเอง จู่ๆสัตว์ต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงก็เริ่มตื่นขึ้นและในเวลาสี่โมงเย็นทุกคนในเมืองก็ตื่นขึ้นมาอย่างเป็นปริศนาไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่าเศร้าที่ไม่ใช่ทุกคนที่กลับมาได้อย่างปลอดภัยมีชายคนหนึ่งที่ล้มลงบนตะแกรงจนถูกไฟไหม้ตำรวจและกองกำลังพิเศษรีบเข้าไปในเมืองเพื่อดำเนินการสอบสวนคนในพื้นที่ตกใจมากเมื่อได้เห็นชายในชุดกันรังสีที่เข้ามาในพื้นที่เพื่อตรวจสอบปรากฏการณ์ปริศนาจิลเห็นรถบรรทุกคันหนึ่งที่ขับผ่านไปพร้อมกับรถที่ถูกทำลายของแฟรงค์เธอร้องไห้ออกมาทันทีเมื่อได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเวลาต่อมาจู่ๆจิลก็เริ่มรู้สึกไม่สบายแคลรี่ไปหาอลันเพราะเธอเองก็รู้สึกไม่สบายเช่นเดียวกันเธอแทบจะไม่เชื่อเมื่อได้รับผลจากการวินิจฉัยที่โบสถ์บาทหลวงจอร์จได้พบกับเมลานีที่กำลังร้องไห้ปรากฏว่าผู้หญิงทุกคนในเมืองต่างตั้งท้องพร้อมกันอย่างเป็นปริศนาไม่มีคำอธิบายว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเบนสามีของเคลลี่ซึ่งออกไปทำงานได้กลับมาที่เมืองเขารู้สึกแย่มากเมื่อได้รู้ว่าภรรยาของตัวเองกำลังตั้งท้องเขาคิดว่าภรรยากำลังนอกใจเขาแต่เบนก็ถึงกับงงหลังจากที่รู้ว่าบาบาร่าและผู้หญิงทุกคนในเมืองเองก็ตั้งท้องเช่นเดียวกันดูเหมือนว่าการตั้งครรภ์ทั้งหมดจะเกิดขึ้นในวันที่เกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วเมืองและในตอนเย็นคนในพื้นที่ทั้งหมดก็ได้มารวมตัวกันที่ห้องประชุมเพื่อหารือเกี่ยวกับปัญหานี้บางคนคิดว่าทารกที่เกิดมาจากปรากฏการณ์อาจจะมีรูปร่างที่ผิดปกติแต่อลันก็รับรองกับทุกคนว่าผลการทดสอบไม่ได้แสดงถึงความผิดปกติใดๆของเด็กในครรภ์ซูซานประกาศว่าผู้หญิงทุกคนสามารถที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้ถ้าหากว่าพวกเธอต้องการแต่ผู้ที่ตัดสินใจรักษาการตั้งครรภ์ไว้จะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆรวมถึงค่าดูแลผู้หญิงทุกคนจะได้รับ สามพัน ดอลลาร์ต่อเดือนเป็นค่าดูแลไปตลอดชีวิตกฎข้อเดียวคือการที่ซูซานจะต้องคอยดูแลและศึกษาเด็กๆที่เกิดมาอยู่เป็นประจำรัฐบาลจะจัดหางานใหม่ให้กับคนที่อาจถูกเลิกจ้างจากการมีลูกอย่างกระทันหันเมื่อการประชุมสิ้นสุดลงจิลก็พบว่าเคลลี่กำลังคิดที่จะเอาเด็กออกแต่ในคืนนั้นผู้หญิงทุกคนในเมืองกลับเริ่มฝันถึงเรื่องประหลาดที่เหมือนกันเช้าวันรุ่งขึ้นซูซานตกใจมากเมื่อได้รู้ว่าผู้หญิงทุกคนได้ตัดสินใจที่จะเก็บลูกในท้องของพวกเธอเอาไว้เวลาผ่านไปการตั้งครรภ์ดำเนินไปอย่างเป็นปกติผู้หญิงทุกคนต่างเข้ามาเรียนวิชาความเป็นแม่ในคืนหนึ่งจู่ๆผู้หญิงทุกคนในเมืองก็มีอาการเจ็บท้องอย่างหนักพวกเธอถูกนำตัวไปที่โรงนาที่ซูซานได้จัดตั้งแผนกคลอดบุตรพิเศษขึ้นมาทารกทุกคนเกิดมาพร้อมกันตามธรรมชาติเบนมาหาเคลลี่และดูลูกชายคนใหม่ของพวกเขาที่เกิดมาด้วยความดีใจน่าเสียดายที่เมลานีรู้สึกไม่สบายอย่างมากจนต้องถูกส่งเข้ารับการดูแลอย่างเข้มงวดเธอให้กำเนิดลูกในท้องไม่สำเร็จซูซานนำซากของทารกในครรภ์ไปที่รถตู้ในทันทีจอชสังเกตเห็นเหตุการณ์นั้นเขาต้องการคำอธิบายจากซูซานแต่เธอกลับปฏิเสธและบอกว่าเธอแค่จะนำทารกไปชันสูตรซูซานบอกว่าเธอไม่ต้องการให้แม่คนอื่นๆเห็นทารกที่ไม่รอดชีวิตในเวลาต่อมาอลันมาพบกับซูซานเพื่อหารือเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นมีสิ่งที่น่าสนใจบางอย่างในตัวของเด็กๆที่เกิดมาผมของทารกทุกคนต่างนุ่มเป็นพิเศษเล็บของพวกเขาเล็กกว่าปกติการตรวจ ดี เอ็น เอ แสดงให้เห็นพันธุกรรมปกติ แต่น่าแปลกที่ทารกทุกคนราวกับว่าเป็นพี่น้องจากพ่อแม่คนเดียวกัน ในขณะเดียวกัน จิลอยู่ที่บ้านกับลูกชายของเธอ จิลพบว่าเขาสามารถสะกดชื่อของตัวเองด้วยของเล่นได้ตั้งแต่อายุอย่างน้อย อีกด้านหนึ่ง ลูกสาวของบาบาร่าได้โยนชามอาหารลงบนพื้น บาบาร่าดุเธอ เด็กสาวไม่ชอบสิ่งนี้ ดวงตาของเธอก็เริ่มเปล่งประกาย เพื่อควบคุมร่างกายของบาบาร่าบันบังคับให้เธอเอาแขนจุ่มลงไปในน้ำที่กำลังเดือด โชคดีที่จิวเข้ามา และดึงบาบาร่าออกมาก่อนที่เธอจะเสียมือไป ต่อมาที่โรงพยาบาล ตอนนี้บาบาร่ากลัวลูกสาวของเธอมาก เธอไม่กล้าแม้แต่ที่จะเล่าให้อลันฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเธอออกจากโรงพยาบาล ในที่สุดบาบาร่าก็ทนไม่ได้ที่ต้องอยู่บ้านกับลูกของเธอ บาบาร่าวิ่งหนีไปในป่า ลูกของเธอสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ เธอใช้พลังจนทำให้บาบาร่าตกลงมาจากหน้าผา เวลาผ่านไป เด็กทารกเติบโตขึ้นมาเป็นเด็กเล็กที่มีสุขภาพดี พวกเขาทั้งหมดมีผมสีขาว ผิวซีด ดวงตาสีฟ้า และฉลาดมากเกินกว่าอายุ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่มีบุคลิก หรือความเห็นอกเห็นใจเป็นของตัวเอง เด็กทุกคนมักจะทำสีหน้าว่างเปล่า พวกเขาเคลื่อนไหวร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ มาล่า ลูกสาวของอลัน ดูเหมือนจะเป็นผู้นำของกลุ่ม ทุกคนเป็นแบบนั้นยกเว้นเพียงเดวิด ซึ่งเป็นลูกชายของจิล เขาต่างออกไปจากคนอื่นๆ ต่อมาซูซานรายงานต่อรัฐบาลว่ามีเหตุการณ์มากมายในชุมชน ส่งผลให้ผู้ใหญ่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือแม้กระทั่งเสียชีวิต ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับเด็กๆที่เกิดมา น่าแปลกที่ทุกเหตุการณ์ไม่มีแม้กระทั่งร่องรอยของความรุนแรงที่เข้ามาเกี่ยวข้อง หน้าที่ของซูซานคือการเฝ้าดูเด็กๆ และติดตามการพัฒนาของพวกเขา เนื่องจากมันเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติ รัฐบาลตกลงที่จะให้ทุนสนับสนุนโครงการของซูซานต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน เด็กๆ ก็ไปที่ห้องทดลองของซูซานเพื่อทำการตรวจสอบประจำเดือน พวกเด็กๆ ยอมรับออกมาว่าพวกเขาสามารถอ่านใจได้ พวกเขารู้สึกรำคาญ เพราะซูซานกำลังพยายามซ่อนความคิดของเธอ โดยการคิดถึงกำแพง เมื่อจักษุแพทย์ตรวจสอบดวงตาของเด็ก เธอสังเกตเห็นการเปลี่ยนสีที่แปลกมาก เธอรู้สึกกังวล จนหยิบยาหยอดผิดโดยไม่ได้ตั้งใจ มันทำให้เด็กกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ตอนนั้นเอง มาล่าก็ปรากฏตัวที่ประตูพร้อมดวงตาสีแดง เธอบังคับให้แพทย์เทสารเคมีอันตรายลงในดวงตาของตัวเองจนทำให้ตาบอด ในขณะเดียวกัน จิลบอกอลันว่าพวกเขาจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่าง จิลต้องการให้อลันสอนพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความเห็นอกเห็นใจ แต่อลันกลับปฏิเสธ ต่อมาที่บ้าน จิลพยายามแปลงผมของเดวิด แต่เขากลับหยุดเธอ และบอกว่าเขาโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว จิลพยายามพูดคุยกับเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแพทย์ที่ตาบอดไป นั่นทำให้เดวิดเริ่มเข้าใจแนวคิดของความเห็นอกเห็นใจขึ้นมาเล็กน้อย เช้าวันรุ่งขึ้น เดวิดได้เดินออกจากกลุ่มไป มาลาสังเกตเห็นเขาไปที่สุสาน เดวิดได้พบกับเมลานีที่กำลังเมา เธอทนมองเขาไม่ไหว และตัดสินใจเดินออกไป เดวิดอ่านใจและพบว่าเมลานีรับการสูญเสียไม่ไหว จนพยายามที่จะจบทุกอย่างอยู่บ่อยครั้ง เด็กคนอื่นๆ ไปสำรวจโรงนาซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาเกิด หลังจากนั้นไม่นาน เมลานีก็จบเรื่องต่างๆด้วยตัวเธอเอง ตามที่เดวิดคาดการไว้ ในระหว่างงานศพ จอชได้เตือนคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับนิสัยชั่วร้ายของเด็กๆ ต่อมาอลันไปที่สุสานและบังเอิญเจอเข้ากับเดวิด เขาบอกอลันว่าเขากำลังตามหาหลุมศพของทารกที่เสียชีวิตไป อลันถึงกับช็อกเมื่อได้ยินแบบนั้น เด็กทุกคนจำทุกอย่างได้ตั้งแต่ตอนที่พวกเขายังไม่เกิดด้วยซ้ำ แม้ว่าจะไม่มีใครบอก อลันอธิบายว่าเด็กคนนั้นไม่ได้อยู่ที่นี่ ทั้งสองมีความผูกพันกันจากการสูญเสีย มันทำให้เดวิดได้เรียนรู้ถึงความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น เหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนใจของอลัน เขาตกลงที่จะสอนเด็กๆในชั้นเรียน เด็กๆ ตอบคำถามของอลันพร้อมๆกันอย่างน่าขนลุก พวกเขารู้แม้กระทั่งแนวคิดปรัชญาเชิงลึก ที่นักศึกษามหาลัยยังยากที่จะเข้าใจ ทันใดนั้น อลันก็ถูกเรียกไปพบโดยครูใหญ่ แต่แทนที่จะหยุดหรือคุยกันเหมือนเด็กทั่วไป เด็กทุกคนกลับอ่านใจ และเรียนตามสิ่งที่อลันวางแผนการสอนเอาไว้ ภารโรงเข้ามาในห้องเรียน เขาไม่ชอบ และขู่พวกเด็กๆด้วยไม้กวาด ด้านจับของไม้ไปโดนเข้าที่หัวของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เด็กๆทุกคนลุกขึ้น ดวงตาของพวกเขาเริ่มเป็นประกาย พวกเขาใช้พลังทำให้ภารโรงเดินออกจากห้อง แล้วปีนบันไดขึ้นไปบนหลังคา และกระโดดลงมา ไม่นานหลังจากนั้น ที่บ้าน มาล่าบอกอลันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น อลันไปพบกับซูซานด้วยความกังวลและหวาดกลัว เด็กๆทุกคนมีจิตใต้สำนึกร่วมกัน ซูซานเผยว่าเหตุการณ์เดียวกันนี้เองก็เคยเกิดขึ้นในประเทศอื่น มันมักจะเกิดขึ้นในชุมชนห่างไกลและโดดเดี่ยว ซูซานมีทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ทฤษฎีที่เป็นไปได้ที่สุดคือสิ่งมีชีวิตต่างมิติ พวกมันใช้มนุษย์เป็นร่างต้นในการมีลูก ซูซานอยากให้อลันทำงานร่วมกับเธอ เธอพาเขาไปที่ห้องใต้ดิน มันเผยให้เห็นทารกในครรภ์ที่ไม่รอด ร่างของเด็กคนนั้นกลายพันธุ์ไปเป็นร่างที่น่าเกลียดเหมือนกับเอเลี่ยน อลันโกรธมากที่ซูซานปิดบังเรื่องนี้มาโดยตลอด ซูซานอธิบายว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้ข้อมูลนี้หลุดออกไปได้ เด็กๆรู้วิธีอ่านใจ เธอทนมันไว้ได้ แต่เด็กๆก็มีพลังมากขึ้นไปในทุกวัน เธอคงจะทนเอาไว้ได้ไม่นานนัก อลันปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับซูซาน เขากลับบ้านมาพบกับมาล่าที่กำลังเก็บของ เธอบอกเด็กๆได้ตัดสินใจแล้วว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในโรงนาด้วยกันนับจากนี้เป็นต้นไป มาล่าบอกอลันว่าเขาจะต้องรับผิดชอบเรื่องการจัดหาสิ่งของให้ โดยไม่ให้โอกาสเขาได้โต้แย้ง ต่อมาในตอนเย็นพ่อแม่ได้พาเด็กๆทุกคนไปที่โรงนาตามคำสั่งของพวกเขา จิลพยายามโน้มน้าวให้เดวิดอยู่กับเธอ เขาแตกต่างออกไป อย่างไรก็ตาม เดวิดก็จากไปอยู่ดี ไม่กี่วันต่อมา เบนได้เดินไปที่โรงนาโดยตั้งใจว่าจะไปรับลูกสาว มีเด็กคนหนึ่งเข้ามาขวางทาง เบนเกือบจะชนเธอ แต่เขาหยุดรถได้ทัน เมื่อเขาออกมา เด็กๆก็เข้าไล่ล้อมเขาด้วยดวงตาเป็นประกาย พวกเขาบังคับให้เบนกลับเข้าไปในรถและขับจนชนเข้ากับถังน้ำมันจนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในเวลาเดียวกันซูซานรีบมาบอกเรื่องนี้กับอลันเมืองอื่นๆที่เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันได้ถูกทิ้งระเบิดไปแล้วรัฐบาลคิดว่าเด็กพวกนี้อันตรายเกินกว่าที่มนุษย์จะรับมือไหวพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้อพยพคนในเมืองด้วยซ้ำเพราะเด็กๆจะรู้แผนการและหยุดพวกเขาได้ซูซานได้รับคำสั่งให้ออกจากมิดวิชเธอแนะนำให้อลันทำเช่นเดียวกันอลันผู้สิ้นหวังไปที่โรงนาเพื่อพยายามทำความเข้าใจกับเด็กๆแต่พวกเขาก็บอกว่ามันเป็นภาระผูกพันทางชีววิทยาของพวกเขาเพื่อความอยู่รอดขณะที่เด็กๆพยายามอ่านใจอลันก็เริ่มคิดถึงมหาสมุทรเพื่อที่จะกั้นพวกเขาเอาไว้มาล่าบอกให้อลันเตรียมการเพื่อที่จะพาพวกเขาออกไปจากเมืองในคืนนี้อลันแสร้งทำเป็นตกลงก่อนที่จะออกไปหลังจากนั้นมาล่าสังเกตเห็นว่าเดวิดกำลังคิดถึงเด็กอีกคนที่ไม่รอดในตอนที่เกิดในระยะที่ไม่ห่างจากนั้นจอชซ่อนตัวอยู่ในหญ้าสูงและกำลังจะจัดการกับเด็กๆทุกคนแต่พวกเด็กๆกลับรู้ตัวและสะกดจิตให้จอชจัดการกับตัวเองไปแทนครู่ต่อมาซูซานและทีมของเธอกำลังเก็บข้าวของในขณะที่คนในพื้นที่เริ่มรวมตัวกันบนถนนพร้อมคบเพลิงเพื่อก่อจลาจลจู่ๆเด็กสองสามคนก็เข้ามาขวางดวงตาของพวกเขาเปล่งแสงออกมามันทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งปล่อยคบเพลิงและเผาเธอไปในไม่ช้าตำรวจก็เริ่มลาดตระเวนในเมืองพร้อมประกาศภาวะฉุกเฉินพวกเขาขู่ว่าจะจับกุมใครก็ตามที่ยังคงอยู่บนท้องถนนในขณะเดียวกันเด็กๆคนอื่นๆก็เข้ามาหาซูซานในห้องทำงานของเธอพวกเขาทำให้เธอเปิดเผยว่าเธอซ่อนพี่น้องที่เสียชีวิตของพวกเขาเอาไว้ที่ไหนเดวิดรู้สึกสะเทือนใจมากเมื่อได้รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเด็กๆคนอื่นๆสะกดจิตและทำให้ซูซานจัดการกับตัวเองไปอย่างโหดเหี้ยมไม่ไกลจากที่นั่นอลันบุกเข้าไปในบริษัทก่อสร้างเพื่อขโมยระเบิดก่อนที่จะรีบไปโรงเรียนเพื่อตรวจสอบจิลเขาบอกเธอว่าเขามีแผนและจูบเธอก่อนที่จะขังเธอเอาไว้เพื่อที่เธอจะได้ไม่ได้รับบาดเจ็บอย่างไรก็ตามทันทีที่อลันออกไปจิลก็พังหน้าต่างและหนีตามเขาออกมาเธอพบร่างที่ถูกไฟไหม้บนถนนไม่กี่นาทีต่อมาตำรวจก็มาล้อมลงนาเด็กๆทุกคนยกเว้นเดวิดก็ออกมาด้วยดวงตาเป็นประกายตำรวจถูกบังคับให้ยิงกันเองด้วยพลังจิตของพวกเด็กๆมีเฮลิคอปเตอร์ตำรวจบินอยู่เหนือพวกเขาแต่เด็กๆก็ทำให้มันตกบนพื้นได้ด้วยพลังจิตในที่สุดอลันก็มาถึงเขาซ่อนระเบิดไว้ในกระเป๋าเอกสารก่อนที่จะเข้าไปหาพวกเด็กๆมาล่าสงสัยเพราะอลันดูประหม่าเธอพยายามที่จะอ่านใจของเขาอลันพยายามคิดถึงกำแพงและรักษาจิตของตัวเองเอาไว้เด็กคนอื่นๆเขารวมกับมาล่าเพื่อรวมพลังและต่อต้านการป้องกันของอลันตอนนั้นเองจิลก็ย่องเข้าไปทางด้านหลังเธอตั้งใจที่จะพาเดวิดหนีไปเด็กๆสัมผัสถึงจิลได้พวกเขาทำให้เธอหยุดอลันแทบจะทนต่อพลังจิตไม่ไหวจิลพยายามจะพาเดวิดกลับมาอีกครั้งและเมื่อเด็กๆหันมามองเธอเดวิดก็ผลักพวกเขาและหนีไปพร้อมกับจิลเด็กๆหันมาหาอลันอีกครั้งพวกเขาทลายกำแพงจิตใจของอลันได้ในที่สุดแต่นั่นก็สายไปซะแล้วระเบิดที่อลันซ่อนเอาไว้ได้เริ่มทำงานมันทำลายโรงนาไปจนหมดสิ้น จิลและเดวิดเอาชีวิตรอดมาได้ และหลบหนีไปด้วยรถ ทั้งสองตั้งใจที่จะหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน โดยที่ไม่มีใครรู้ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ